สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Nexthome Studio นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับเครื่อง Mac นะครับ โดยที่ผมซื้อมานะครับจะเป็น Macbook Air นะครับตัว M4 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว CPU 10 Core นะครับ แล้วก็ GPU 10 Core เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆคือเป็นตัวกลางของตัว MacBook Air นะครับอยู่ประมาณที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 ต้นๆนะครับ โดยชิปตัวนี้นะมันจะเป็นชิปที่ตัวเดียวกับตัวที่เป็น MacBook Pro ตัวล่างนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าตัวพัดลมตัวจอตัวอะไรพวกนี้นะครับ ราคาเนี่ยมันต่างกันอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมก็เลยว่าเอองานผมไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็เป็นงานแบบสเกลเล็กๆนะครับ เป็นพวกบ้านเป็นพวก เป็นอะไรพวกนี้นะ ซึ่งผมก็ใช้ Mac อยู่แล้วนะครับ เออใช้ตัวนี้มาดีกว่านะครับ แล้วก็เพื่อจับใช้งาน Twin Motion ด้วยนะครับ เนื่องจากว่า MacBook ตัวเก่าผมอะไม่สามารถใช้งาน Twin Motion ได้นะครับ ก็เลยจับตัวนี้มานะครับ เอาไว้ทำงานในหลักๆนะครับ Set up AutoCAD อะไรประมาณนี้นะครับ คือทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ผมเนี่ยครับดูหลายคลิปนะที่เขารีวิว MacBook Air นะครับ คือแบบอยากรู้มากเลยว่าเวลาเราทำ 3D เนี่ยนะครับ มันสามารถทำได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ถึงจะขยับไม่ได้นะ คือผมอยากรู้มากไอ้ตรงนี้คืออยากรู้มากเลยนะครับ คือดูหลายที่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัดต่อวิดีโอนะครับ render ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Cinema 4D ล้วนๆนะครับ วันนี้ขอเป็นแค่ Cinema 4D ล้วนๆก่อนนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเฮ้ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะ ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ บางๆ คุณซื้อมาคุ้มไหมครับ เนื่องจากว่า Mac ตัวเดิมผมนะครับเป็นตัว Intel นะครับ คือจะเป็น การ์ดจอนะในตัวชิปนะครับ ก็คือในตัว CPU นะครับ แต่ตัวนี้นะ CPU เขาอะมีตัวการ์ดจอแยกมาต่างหากเลย10 core เลยนะถ้าสนใจจะซื้อนะโอเคไหมนะครับ แล้วก็อาจจะคุยถึงเรื่องความร้อนความอะไรเงี้ย ผมอาจจะยังไม่ได้ลองหนักมากนะ เพราะว่ามันเพิ่งได้มาสักพักนึงครับ ก็ยังไม่ได้แบบ run ตัวใหญ่ๆมากนะครับ เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยนะครับ Cinema 4D ผมนะครับ เป็น Cinema 4D R21 นะครับ จะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ เนื่องจากว่าเครื่องเดิมผมอาจจะปี 2020 เป็น ของเดิมของผมนะไม่ได้หามาใหม่ใช้ตัว 21 ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ โดยตัวนี้นะก็ยังจะเป็นไม่ใช่ native นะครับ ก็คือยังเป็น Intel อยู่นะครับ แต่ถ้าที่ผมลองมาผมก็ค่อนข้างแบบเฮ้ยโอเคนะครับ เพราะว่าตัวที่แปลงจาก transfer จากตัว Intel กลับมา Mac เนี่ยค่อนข้าง smooth นะ คือตอนแรก M1 อะผมก็สนใจอยู่นะ แต่ผมว่าไม่อยากลอง <laughs> มันเสี่ยงไปนะครับ เกิดมีปัญหาอะไรที่ผมซื้อมาตายเลยนะครับเดี๋ยวของเดิมเนี่ยเขาจะเป็น8 จิกใช่ไหม8จิกเนี่ยผมทำงานผมไม่ได้นะครับ MacBook Intel ผมก็ 16 นะครับ คือผมรู้ว่างานว่าผม8ผมไม่พอ มันเล็กเกินไปนะครับ ผมก็เลยไม่อัพมาสักทีหนึ่งนะครับ เพราะการที่จะอัพเพิ่มแรมเนี่ยมันราคามันก็หนักหลักเลยแหละ เพิ่มทีนึงก็ 7,000 7,000 7,000 มาเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันนะว่า polygon เท่าไหร่นะมันถึงจะเริ่มกระตุกนะครับ อันนี้นะครับทำให้ดูเนี่ย อันนี้อาจจะได้น้อยกว่าความเป็นจริงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมแคปหน้าจอไปด้วยนะ ผมจะเริ่มง่ายๆเลยนะ ผมจะเริ่มไปที่ วงกลมนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมานะครับ อยากรู้ว่ากี่วงเนี่ยมันถึงจะไปไม่ไหวนะครับโอเคนะครับวงกลมขึ้นมานะครับ วงหนึ่งนะครับ polygon มันจะอยู่ที่วงหนึ่งอยู่ที่122 128 polygon นะครับ ทีนี้ ผมก็จะ โคนมันนะครับ โคนมันนะครับ โดยการที่ว่าผมเพิ่มนะครับ เท่าไหร่ดี 50นะครับ สมมุตินะ 50 สูงไป 50 เอา 20ก่อนเดี๋ยว20 20นะครับ 20นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้20นะครับ ไม่ใช่ก่อนศูนย์ก่อนโทษที ศูนย์ จำผิดจำผิดจำผิดไม่ได้ใช้นานนะ หลังใช้แต่ SketchUp นะโอเคนะครับ ก็คือนะครับมาที่20ตัวนี้นะครับ ทีนี้ เปลี่ยนนะครับให้เป็นตัว grid นะครับนี่นะครับ โอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ก็ได้เลยลืมไปเลยเอาเป็นตัว grid เลยนะเนี่ยเป็นตัว grid ก่อนนะครับ เป็นตัว grid นะครับเอาเป็น20 20แล้วก็กว้าง20นะครับโอเค นี่นะครับ เริ่มมีกระตุกแล้วนะ เริ่มกระตุกนะครับแต่ยัง ถามว่าทำได้ไหมมันยังทำได้อยู่นะ นี่เริ่มมีกระตุกนะครับ โอ้นี่มัน duplicate เดียวกันไม่น่ามันกระตุก ก่อนสิ มาเพิ่งใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มันจะเริ่มมีกระจุกแล้วนะ มีกระตุก เริ่มมีอาการกระตุกให้เห็นแล้วนะ แต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะ นี่เริ่มมีช้านะครับช้านะ โอ้ยผมผิด มันไม่ได้ช้ามันไปโดนเป็น ผมเขียนอย่างนี้ก่อน นะครับ มีกระตุกนิดนึงนะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวผม ตอนนี้ที่มันก็จะคือ20 20แล้ว20เหมือนกันหมดเลยอ่ะ ตัว 20 20 20 นะครับ ก็คือตัวนี้ 20 ตัวนี้ 20 แล้วก็สูง 20 นะครับ ก็เท่าไหร่อ่ะ คูณกันไปแล้วเท่าไหร่วะ กี่ลูก ลูกบอลกี่ลูกนะครับ ก็ประมาณ 8,000 นะครับ 8,000 ลูกนะ ลูกบอล 8,000 ลูกนะครับ โอเค ถ้าสมมติผมแปลเป็น polygon ปึ๊บนะครับ ทั้งหมดนะครับ มันก็จะอยู่ที่ โอเค 1 ล้าน ใช่ไหม หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสนล้าน 1 ล้าน polygon นะครับ นี่ โอเค นี่อาการออกนะครับ เครื่องร้อนไหมดูดิ เดี๋ยวผมจับก่อนแป๊บนึง เครื่องไม่ร้อนนะ แต่เครื่องไม่ร้อน เครื่องไม่ร้อนนะ ผมก็นึกว่าร้อน เครื่องไม่ร้อน เพราะของเก่าผมนี่ แค่นี้ก็จะ โอ้โห <laughs> เหนื่อยๆนะ ตอนนี้นะ GPU ใช้ไปที่ 31 นะครับ CPU 2% โคตรน้อย นี่นะ รวมทั้งหมดเนี่ย System ไป 3 Use ไป 5.6% เอง นิดเดียวเองเลย แต่ว่า แรม 60% ครึ่งหนึ่ง ใช้แรมเยอะนะ แต่ GPU ก็ซัดไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช่ไหม 30 กว่า time ไม่ใช่จริงๆ time ดีกว่า มันต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ CPU KA เอาใหม่แล้วกันนะ นี่ GPU นี้ GPU ใช้ไปนิดเดียวเอง เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะ เราลองหมุนดิ อยากรู้นะ ดูตัวนี้นะ ดูตัวนี้ GPU นะ ดูที่มันนั่นนะ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ตัวที่ผมมันแถบๆไว้นี่นะครับ แต่ว่าเขาบอกเลยว่ากระตุกแล้วนะ อาการออก อาการออกนะ โอ้ หมุนแบบ สโลว์อะ บอกเลย สโลว์เลยนะ ประมาณล้านหนึ่ง เลือกทุก object นะครับ ถ้าไม่เลือก สมมติ ผมมี option หนึ่ง ถ้าผมไม่เลือกอะไรเลย ไม่เลือกแล้วหมุนอย่างเดียวล่ะ ไม่เลือก object หมุนอย่างเดียวหมุนได้นะครับ แต่เข้าใจเลือก object มันก็จะ ก็คือ มันก็จะชี้ตัวแต่ถ้าเนี่ย ถ้าคุณทำงานโดยไม่เลือก object เนี่ย ผมว่ายังได้นะ ดังนั้น เลือก Object ที่ผมตัดไปได้เลย <laughs> ว่าหมุนไม่ได้นะถ้าไม่เลือก Object เนี่ยหมุนได้เลยสบายนะ CPU ก็ใช้งานน้อยกว่านะวันนี้ก็ 14% ไปแล้วนะเนี่ยหมุนนะ หมุน 40% 30 40% จริงๆก็ยังเหลือนะ ถ้า CPU นี่ CPU ก็ใช้เยอะนะอัดเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าเครื่องยังชิวๆนะครับดูจากแมวก็ได้ เครื่องยังชิวๆไม่ได้วิ่งนะครับแปลว่าไม่ได้แบบ โหดมากนะ ทีนี้ย่ามใจ ผมย่ามใจผมขอหน่อย โอเคเพิ่มมาอีก1 ล้าน polygon ทำถึงไหม เฮ้ยผมอยากรู้ ตอนนี้ได้ทั้งหมดเนี่ยมันได้เป็น2 ล้าน polygon ใช่ไหม ไม่ขึ้นต้อง select all ออกเลยณจุดนี้ ไม่ได้มันต้องเป็นนี้ ตุก แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า มันกระตุกเพราะว่าแคปหน้าจอไปด้วยหรือเปล่านะ นะครับตัวนี้นะ ดูดิกี่ polygon กี่อะไรเนี่ย ทำไมมัน แค่ล้านเดียว มัน2เท่านะ87เดี๋ยวเข้าใหม่ดิ ด้านนี้นะเอาใหม่ดิเมื่อกี้ทำไมมันล้านกว่า โอเค Project Info เนี่ย1 ล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน1 ล้าน polygon ใช่ไหม1 ล้าน 24,000 polygon นะครับ ถ้า2อันมันก็ต้อง2 ล้านสิ ถูกไหม ถูกไหม เช็คออก นี่นะผมลืมไป ผมลืมติ๊กทั้งหมดนะ นี่รวมแล้ว 2 ล้าน นี่ก็คือเท่านึงกันแหละครับ ก็2,448,000 polygon ก็คือ2,48,000นะรวมทั้งหมดแล้ว รวมทั้งหมดนี่นะ แต่นี้ เราไม่ select แน่นอน ผมไม่ขอ select เพราะ select เนี่ยบอกเลยพูดไปได้ ล้านหนึ่งยังขยับ ไม่ได้2 ล้านไม่ต้องห่วง ไม่ขยับไม่ได้แล้ว แต่ทีนี้ปกติทำงานผมก็ไม่เลือกนี่ ถ้าผมเลือก แต่จริงๆระบบยังใช้ได้อยู่เลยนะ หมุนนี่กระตุกแล้วนะ เริ่มกระตุกกึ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 ก น่าจะสักประมาณ10กว่าเฟรมได้มั้งพอดี Cinema 4D มันบอกเฟรมไม่ได้นะ นี่นะโอ้ทีนี้ CPU 30กว่าเปอร์เซ็นต์ GPU สี่ห้าครึ่งหนึ่งอะถ้าหมุน ก็พอเดิมว่ะ เท่าเดิมใช้เท่าเดิม แต่ CPU นี่ซัดไปนี่ครึ่งหนึ่ง ถามว่าทำงานได้ไหมผมก็ว่าทำได้นะ ทำได้ผมก็ว่าทำได้นะ โอเค2 ล้าน ได้แหละ2 ล้านผมว่าที่เขียนโมเดลสัก2 ล้าน polygon สำหรับ Cinema 4D โดยไม่ select นะ ผมว่าได้ แต่จะมีกระตุกนิดนึงเนี่ย มันจะไม่แบบฟืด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 นะ โอเคเนี่ย อันนี้เร็วกว่านะ โอเคครับ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราดูตัว เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอันเนี้ยไม่ลื่นอันนี้ลื่น อันนี้คือลื่น มีคำว่าลื่นทีนี่100กว่า polygon เองนะสบายๆนะ โอเคนะครับ2 ล้านก็ทำได้ แต่ก็มีอาการนะ ถ้าโมเดลคุณใหญ่คุณไหนต้องเพิ่มแรมเข้าไปมากขึ้นนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ผมลองให้ดู เพราะว่า ผมว่า สเกลผมใช้ประมาณเนี้ย งานผมไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากมายนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ ผมเปิดนี้ก่อนผมขี้เกียจเปิดแล้ว ผมปิดนะ โอเค ทีนี้ เรามาดู ถ้าเป็น render นะโอเค render มีอาการนิดหนึ่งนะ นิดหนึ่ง แต่ก็ถามว่าทำได้ไหม มันก็ทำได้แหละ เพราะผมก็ไม่เคยซัดถึง2 ล้านเหมือนกันนะ เพราะถ้าทำไม่ได้คืออย่างนี้ ถ้าเครื่องมันทำไม่ได้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย มันจะขึ้นเป็น wireframe มันจะเป็นตัวเหมือนแบบ เส้นอะ เป็นแบบเนี้ย เป็นแบบนี้ ขยับแล้วเป็นแบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้ อันนี้คือทำไม่ได้ แต่อันนี้มันยัง render ให้เราเห็นเป็นเฉดเป็นอะไรได้ก็คือผมก็ถือว่าทำงานได้นะ2 ล้าน ถ้า เพิ่มทีละล้านไหม1.2 ล้านเพิ่ม1.2 ล้าน โอเค มีอาการนะ แต่ก็ยังทำได้ มันก็ยังหมุนได้ แต่ว่า ก็จะช้าลงนะ กระตุกมากขึ้นนะ กระตุกมากขึ้นนะ แมววิ่งเริ่มวิ่งเร็วขึ้นนะ เออ <laughs> CPU มันเริ่มทำงานหนักขึ้นนะ แรม แรมก็ ครึ่งหนึ่งแล้วนะ ใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว CPU ก็10กว่าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ 4 ล้าน มีอาการช้านะ 4 ล้าน polygon นะครับ ประมาณนี้นะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 เฟรมอะ แต่ว่า 10 เฟรม ไม่เกิน 10 เฟรมอะกระตุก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 กึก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  แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ยังทำได้ แต่ก็ไม่ลื่นนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ผมว่าแม่ง น่าอยู่ที่ประมาณ 2 ล้าน แต่ความคิดผมนะ 2 ล้านเนี่ยกำลัง เหมาะกับ ตัว MacBook 2-3 ล้านนะ ไม่ถึง 3 ล้านดิ ประมาณ 2 ล้านกว่าๆอะไรเงี้ย 2 ล้าน polygon นะ เนี่ย ทำได้สบายเนี่ย ถือว่าอย่างเงี้ยทำได้ 4 ล้านมันกึกกึกกักไปเนี่ย อันนี้เขาขยับได้หน่อยหนึ่ง โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ถ้า render ล่ะ โอเค คือ render เนื่องจากว่าผมไม่ได้ลง พวก Corona พวก Arnold นะครับ ในเครื่อง Mac นะครับ ก็จะมีแต่ ProRender นะครับ ก็เลยจะใช้ ProRender แล้วกัน โอเค ProRender นะ ทีนี้ ProRender มันก็ต้องใส่แสงนะ ใส่แสงเข้าไปนะ นี้หมุนแสงเนี่ยเราก็ทำได้ไหม ก็ยังได้อยู่นะเนี่ย โอเคนะครับทีนี้ ไปที่ Pro Render นะครับ โอเค Use Start Pro Render นะครับ นี่ว่าจะไหวไหม นี่นะ ก็ได้อยู่นะ เอาแสงหน่อยดีกว่า วางไป ลดแสงหน่อย นะก็ได้อยู่นะ เนี่ยนะมันก็ได้อยู่ มันต้องไกลระยะหนึ่งถ้า preview มันต้องไกลระยะหนึ่งไม่งั้นมัน render ไม่จบนะเนี่ยได้อยู่นะผมก็ว่าได้อยู่นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับแปด เนี่ยได้นะก็ได้ทำงานได้นะ สำหรับ2ล้าน polygon นะครับก็ไม่ได้รู้สึกแบบ ถ้าใครใหญ่กว่านั้นก็แนะนำว่าต้องแบบเพิ่มให้มันแบบ สูงขึ้นนะเป็น M4 Pro หรืออะไรเสร็จแล้วผมก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะมันแพงไป มันแพงไปนะผมงานผมก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแล้ว ที่สำคัญผมเครื่องก็ไม่ได้ต้องพกใหญ่มากนะ แต่ว่าเฮ้ย คุณ ถามว่าร้อนไหมนี่ผมกำลังจับดูนะหลังตัวที่เป็น หลังจอไอ้ที่ใต้จอนะครับ ก็อุ่นๆ ไม่ถึงกับร้อนนะ แตะได้นะครับ แตะได้ ก็รู้สึกอุ่นๆอ่ะ เพราะว่า ส่วนที่กลัวที่สุดของผมเลือกตัวนี้นั้นก็คือ ว่า มันร้อนไหมนะ มันทำงานได้ไหมกลัวมาก โอเคนะผมก็ถือว่าทำงานได้นะ ทำงานได้โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ สนใจนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืม Subscribe และ สั่นกระดิ่งช่องเรานะครับ เราก็จะมีคลิปไปเรื่อยๆนะทำบ้างหายๆบ้างนะครับ ใครที่สนใจนะ อยากให้ทำเรื่องตัว MacBook ตัวนี้ต่อนะครับคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนทำ 3D อย่างมีความสุขนะครับบาย